ตอนนี้เราก็ได้ปืนแล้วนะ กระสุนหมดค่ะทุกคน ทำไมเติมกระสุนตัว R ตัว R อยู่ไหนอะ ตอนนี้ก็เหลือสี่คนสุดท้ายแล้วนะทุกคนแต่เรายิงไม่ได้อะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องกีตาร์ Light to the Future กันอีกแล้วนะคะ เย้ วันนี้นะกีตาร์ก็จะมาเล่นเกม Free Fire ให้ทุกคนดูนะกีตาร์เพิ่งหัดเล่นนะคะ เล่นได้ไม่กี่วันเอง แล้วก็ถ้ามีคำแนะนำตรงไหนเกี่ยวกับเกม Free Fire ให้กีตาร์ ดีขึ้นให้ได้ที่หนึ่ง เหลือหนึ่งคนสุดท้ายก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ คนไหนเก่งๆ ลืมบอก ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูช่องกีตาร์นะ อืมตรงนี้นะคะกีตาร์ก็ไม่มีเพชรเลยนะเหลือศูนย์เพชรแล้วก็จะมีพัน ห้าสิบเอ็ดบาทนะ คือเป็นเหรียญนะ นี่แล้วก็กีตาร์ใช้ตัวละครเป็น เป็น อะไรอ่ะเดี๋ยวขอดูก่อน <laughs> เป็นบูล่านะคะ แล้วก็คนที่ เข้ามาเล่น Free Fire ใหม่สำหรับเหมือนกับกับกีตาร์นะคะ ก็จะมีตัวไพมิดกับบูล่ามาให้ นะคะ แล้วก็กีตาร์อยากได้เคลลี่มาก แล้วก็
Okay.
คูแล้วก็โครโนค่ะ มา ก็เป็นสีผิวประมาณนี้นะ นี่ก็คือผิวดำแล้วก็ผิวขาวสุดเลย แล้วก็กีตาร์จะเอาประมาณกลางๆเนาะ ไม่ต้องขาวมาก เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นกันเลย
Okay. Yeah.
นี่นะคะกำลังค้นหาห้องนะคะ แล้วก็รอก่อนค่ะ กีตาร์เพิ่งเริ่มเล่นนะ ก็ยังจะไม่มีคู่หูเนาะโอ้ยนี่ทุกคนกดสวรรค์มาแล้วมาแล้ว เราก็จะมีเป็นเครื่องบินนะ นี่คือเขาบอกให้กระโดดแล้วกดตัว F กดตัว G พุ่ง เร่งความเร็วชิป เราก็จะ กดแล้วก็ปิดเนาะ กีตาร์ก่อนที่กีตาร์จะมาดูเนี่ยกีตาร์ก็เล่นจาก แบบดูใน YouTube ก่อนนะ แบบดูใน YouTube ดูเขา stream เนาะแล้วก็ กีตาร์ก็อยากเป็นนัก stream เหมือนเขาเนาะกีตาร์ก็เลยทำบ้างเตรียมเชียร์กีตาร์ด้วยนะคะ อย่าลืม
Okay.
เชียร์กีตาร์ด้วยนะ คนตอนนี้กีตาร์กีตาร์กำลังดิ่งไปตรงที่บ้านหลังนี้ค่ะ แล้วก็จะไปเก็บของกันนะ นี่ทุกคนดูหน้าอีกทีพัมพัม ไปไปต่ออย่ามัวเล่นเถอะเดี๋ยวก็ตายหรอก เออมัวเล่นอยู่ได้ ใช่ไหมทุกคน ทุกคนบอกใช่มัวเล่นอยู่ได้ เอ้า เข้าผิดอีก ตอนนี้เราก็ได้ปืนแล้วนะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
นี่ไปตรงนั้นอีก
มันยอดมาก
มีตรงนั้นอยู่ มีตรงนี้ไหมไม่มี ไม่มีใคร เก็บก่อน เรียบร้อย เฮ้ย มีตรงนี้อีก มีคนยิงเราอะทุกคน แต่เราหาเขาไม่เจอ นี่เขาหนีอะทุกคน เขาหนี เฮ้ยทุกคนเห็นไหม นั่นอะ เฮ้ยกระสุนหมดทุกคน เดี๋ยวนี้เราต้องไปเก็บปืนข้างในแล้วแหละ มีมอไซค์อยู่ เฮ้ยมีมอไซค์ด้วย มีมอไซค์ด้วยทุกคนเดี๋ยวเราต้องเก็บก่อน เฮ้ยทุกคนมันมียาอยู่อะแต่กีตาร์เก็บไม่เป็น เก็บยังไงเอ่ยทุกคน งั้นเราขับเลยละกัน ไปเลยค่ะทุกคน เราจะรีบไปในเขตปลอดภัยนั่นเอง ค่ะนั่น ยังไม่ทันไรเลยทุกคนมันก็ชนแล้ว ทุกคนชน ถอยหลัง เดินหน้า ไม่ต้องซิ่งเยอะ ถอยหลัง ถอยหลัง คนค่ะ เราจะต้อง ปล่อยตัว ยู เอ วี แล้ว ตายแล้วทุกคน เราต้องกด ชิป เพื่อเราจะ วิ่งไปทางเขตปลอดภัยนั่นเอง คนเราขอ โอ๊ยก็นึกว่าอะไร โถเอ้ย มันจะรีบวิ่งไปเลย วิ่งไปอย่างเร็วเลยค่ะทุกคน อย่าลืมนะแชร์กีตาร์ด้วยนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ
One hour later.
กระสุนหมดค่ะทุกคน อ๋อทุกคนตอนนี้เราไม่มีปืนเลย ปืนนี้ล่ะ ใช้ได้อยู่ไหม ปืนนี้น่าจะใช้ได้อยู่แหละ ไปกันต่อไป ตอนนี้เราเราไม่เจอสังหารแล้ว เราจะสังหาร เฮ้ยทุกคนมันก็ยังไม่ได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นเราต้อง ทำไมเติมกระสุน ตัว R ตัว R อยู่ไหนอะ เฮ้ยทุกคนเรามีกระสุนไหมอะ สงสัยเรายิงไม่ได้แล้วค่ะทุกคน เฮ้ยโดนมา เฮ้ยทุกคนมันมีโดนมาที่เราอะ คือเราเป็นอะไรหรือเปล่า เราไม่รู้ เราจะหนีก่อน หนีจากพื้นที่สีส้มก่อน เรากลัวมันเป็นสีแดง โอเคปลอดภัย โอเค ไปต่อค่ะทุกคน ก็จะไปที่โรงงานอันนั้นนะ โอ้ย ใครมาไหม อะไรแบบไหน คือกีตาร์ขึ้นไม่ได้ ประเด็นจบ คือกีตาร์ต้อง รีบไปหาในบ้านหลังนี้แล้วค่ะทุกคน ไม่มีทางให้ขึ้น อ๋อ ขึ้นได้แล้วทุกคน เราจะไปกันเลย เพราะฉะนั้นเราไปหาปืนกันต่อเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราต้องการปืนนะคะ เราต้องตุนปืนเอาไว้นะ ไม่งั้นเรา เวลากระสุนหมดนะ เราจะได้รีบเปลี่ยนปืนได้ทันทีเลยนะ คนเราได้หมวกมานะ เราจะไปเลย เฮ้ยทุกคนเราเจอเรือ เอ้ยไม่ใช่เรือ มันคืออะไร ทุกคนมีคนยิงกันนะ เดี๋ยวเราจะรีบหนีไป จากที่นี่ก่อน ทุกคน คือตอนนี้เราเจอสังหาร เฮ้ยกระสุนเป็นอะไรอะทำไมมันหมดอะทุกคน ตัว อาร์ ทุกคน สงสัยเราต้องรีบ ตอนนี้เป็นอะไรเอ่ยทำไมมันหมด เราต้องไปที่แถบใช่ไหม เราก็ต้องไปใช้ปืนอันนี้ คนคือปืน <sighs> เบื่อมากเลยทุกคน ทำยังไง ทางเข้าอยู่นู่น ตรงไปเลยค่ะทุกคน แล้วมันยิงได้ยังอ่ะทุกคน เฮ้ย มันยังยิงไม่ได้อยู่อ่ะทุกคน ทุกคนมัน เรางงทำไมมันยิงไม่ได้ งงมากเลยทุกคนทำไมมันยิงไม่ได้ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ปืนมาสองสามอันแล้วทำไมเรายิงไม่ได้ งง ทุกคนช่วยหน่อย คือทำไมมันยิงไม่ได้ อืม ตั้งท่าหรือยังอะยังจะมานี่อีกตั้งทงตั้งท่าอะไรของเขา ทุกคนคะ ตอนนี้เรากำลังเก็บของของเขาอยู่นะ เราจะเจอคนที่พบศพตายเนาะ สอง ทุกคนเราต้องไปที่แท็บใช่ไหม อืม โอเคแล้วก็ใส่กระสุนเข้าไป
Two thousand years later.
ยามาไว้ค่ะยายายากระสุนด้วย ก็จะกินยาค่ะ ก็จะใช้ให้เพิ่มชีวิตขึ้นมานั่นเอง อะไรมันไม่กดให้เราอะ ทุกคนทำไมมันยิงไม่ได้อะเป็นอะไรอะยิงไม่ได้เนี่ย ฮะ ทุกคนมันคืออะไรเป็นอะไร คนงง มันลมขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นต้องรีบแล้วค่ะ เราจะขับรถนะคะตัว F ค่ะ ใช่ไหมเฮ้ยผิดทาง โอ้ย ทุกคน คือชนหินแล้ววิ่งผิดทางอีกทุกคน ออกออกยังไงออกตัว F ออกตัว F ทางเดียวนะคะคือต้องหนีค่ะ เข้าวงแล้วนะคะตอนนี้เหลือสิบคนสุดท้ายแล้วค่ะ สิบคนสุดท้ายนั่นเอง ตอนนี้นะคะ เหลือสิบคนสุดท้ายค่ะ อย่าเพิ่งดีใจไปเลยเดี๋ยวสักพักก็แพ้แล้วแหละกีตาร์เนี่ยเออ ทุกคนถามว่าเราอยากได้อะไรเราอยากได้ที่หนึ่งเนาะ แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่เสียใจแบบดราม่า เพราะว่า เป็นนักสตรีมเมอร์ มีแพ้มีชนะนะคะ ถ้าเล่นเป็นทีมก็ ไอ้นี่ใหญ่เลย ถ้าเล่นเป็นทีมก็ต้อง ไอ้นี่ต่อกันด้วย คนมามีคนมาลุมเราอะ แต่เรายิงไม่ได้อะงงอะ กระสุนเราหมดหรือยังไง เราจะใช้ไม้กระบองแล้วนะเนี่ย ฮะ เริ่มโมโหแล้วเนี่ยฮะ อุ้ยทุกคนวงเริ่มแคบขึ้นแล้ว ตอนนี้ก็เหลือสี่คนสุดท้ายแล้วนะทุกคนแต่เรายิงไม่ได้อะ
แถวเนี้ยเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
โอ้ยทุกคนแพ้แล้วเหลือสี่คนสุดท้าย ตอนนี้ก็เหลือสามแล้วแล้วเขาก็จะให้เราดูนะว่า เนี่ยให้ดูเขาเล่นนะ ก็คือคนนี้ที่เราดูอยู่นะ ที่เขาให้เราดูอยู่ก็คือสตาร์หอยสามแปดสี่หนึ่ง ดับเบิลยู นะคะ ใครรู้จักคอมเมนต์มาหน่อยนะ เราก็จะไม่แอบเป็นเพื่อนเพราะฉะนั้นเราก็ ออกค่ะ อ่ะ ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูช่องกีตาร์นะ ครั้งหน้านะคะ เดี๋ยวกีตาร์จะมาเล่นให้ทุกคนดูใหม่นะคะกีตาร์จะไปซ้อมฝึกเล่นมานะคะ บ๊ายบาย